กลับมาอีกรอบค่ะ ขออภัยจริงๆค่ะที่รอบนี้มีปัญหาเรื่องสัญญาณหลายครั้งมากนะคะ ใครที่ได้ยินแล้วก็สัญญาณชัดเจนเสียงชัดเจนไม่ขาดหายรบกวนคอมเมนต์เข้ามานิดนึงนะคะว่าสัญญาณชัดเจนหรือเปล่า รบกวนนิดนึงจริงๆค่ะช่วยคอมเมนต์เช็คสัญญาณนิดนึงค่ะว่าถ้าได้ยินชัดเจนแล้ว คอมเมนต์ให้ช่อทราบนิดนึงนะคะว่าได้ยินชัดเจนดีรอบนี้สัญญาณน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะคะ ได้ยินชัดเจนไหมคะ ถ้าได้ยินชัดเจนสัญญาณชัดเจนรบกวนคอมเมนต์มานิดนึงนะคะว่าได้ยินกันชัดเจนดีนะคะ ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยนะคะ เพราะว่า 83K แล้ว ก่อนอื่นต้องขออภัยทุกท่านนะคะ ที่เฝ้ารอข่าวกันมาตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งแต่ช่วงของการไลฟ์คอนเสิร์ตออนไลน์ Mayday Mayday เราช่วยกันนะคะ แน่นอนช่อเองก็อยากรู้ผู้จัดงานทุกคนคณะก้าวหน้าพวกเราและผู้ที่ร่วมบริจาคจากทั่วประเทศ อยากรู้ว่ายอดบริจาคเท่าไหร่แล้วเราจะช่วยส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนผู้เดือดร้อนและขอรับสิทธิ์เข้ามาท่วมท้นเป็นหลักล้านคนได้สักกี่คนกันนะคะ แต่ว่าจนใจจริงๆไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร เนื่องจากตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงช่วงเช้าแอปพลิเคชันระบบของไทยพาณิชย์นะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ ขัดข้องเราก็เลยไม่สามารถทั้งเช็คยอดเงินบริจาคได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะโอนเงินให้ได้ ทั้งที่ตั้งใจว่าจะโอนให้ทันทีที่ได้ข้อมูลผู้ขอรับสิทธิ์เข้ามาทันทีที่เราเปิดโพสต์นะคะ แต่ว่าก็ล่าช้ามาจนถึงช่วงเช้า อย่างไรก็ตามตอนนี้ทุกอย่างเริ่มคลี่คลายแอปพลิเคชันกลับมาใช้ได้ การโอนเงินทำได้แล้ว เช็คยอดเงินทำได้แล้ว และช่อก็ไปธนาคารด้วยตัวเองมาตั้งแต่เช้าวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็ต้องไปรอห้างเปิดกว่าจะได้เข้าไปธนาคาร แล้วก็ได้หลักฐานการเงินต่างๆมา ใช้เวลาตรวจสอบนิดนึงขออภัย แต่ว่าเราจำเป็นต้องรอบคอบ อยากให้ข้อมูลทุกอย่างชัดเจนที่สุดนะคะ แล้วเราก็ต้องทำให้โปร่งใสที่สุดสำหรับการบริจาคครั้งนี้นะคะ ซึ่ง 1-2 พฤษภาคมที่ผ่านมาขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยจริงๆ ที่ช่วยกันคนละไม้ละมือ แล้วก็ได้เงินบริจาคจำนวนมากเพื่อให้เราส่งต่อไปให้กับผู้ขอรับสิทธิ์ 3,000 บาททั่วหน้าแบบมาก่อนได้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นก็ ต้องขอสรุปยอดเงินบริจาคก่อนเลยนะคะ ยอดเงินบริจาคที่เรารอกันมาตั้งแต่เมื่อคืนว่าเราได้กันเท่าไหร่ที่เราร่วมแรงร่วมใจกันทำมานะคะแล้วก็แอปพลิเคชันมีปัญหาเช็คไม่ได้ ล่าสุดเช็คแล้วณธนาคารนะคะ เวลา 14 นาฬิกาของวันนี้ 14 นาฬิกาของวันที่ 3 พฤษภาคม 2563 เราได้ยอดเงินบริจาคทั้งสิ้น 7,282,897.34 บาท 7,200,000 กว่าบาทนะคะจำนวนนี้หารออกมาเป็นการให้ผู้รับสิทธิ์ตามกติกาของเรารายละ 3,000 บาท จะได้เป็นจำนวนคนที่ได้รับสิทธิ์ทั้งสิ้น 2,427 คน ก็ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาจริงๆผู้ขอรับสิทธิ์จากเราหลักล้านหลักล้านจริงๆนะคะแล้วก็ ความเดือดร้อนเราได้เห็นจริงๆว่าเยอะมากแต่เราไม่สามารถที่จะรองรับได้หมดจริงๆในฐานะที่อนาคตใหม่ในฐานะที่คณะก้าวหน้าเป็นเพียงสื่อกลางจัดงานคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งนี้ขึ้นระดมเงินทุนจากพี่น้องประชาชนมาช่วยกันบริจาคแล้วส่งต่อให้กับประชาชนที่เดือดร้อนนะคะย้ำอีกครั้งจำนวนการบริจาคณเวลา 14 นาฬิกาของวันนี้นะคะคือ 7,282,897.34 197.34 บาท ส่งต่อรายละ 3,000 บาทได้ทั้งสิ้น 2,427 คน แต่ยอดการบริจาคยังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวช่อจะค่อยๆอธิบายในลำดับถัดไปนะคะว่ายอดบริจาคที่ยังไหลเข้ามาไม่หยุดไม่ยั้งนี้เราจะจัดการอย่างไร แต่ว่ามาที่ตัวเลขสำคัญมากๆอีกตัวเลขหนึ่งซึ่งช่ออยากจะชื่นชมมากๆนะคะ เห็นแล้วดีใจจริงๆก็คือจำนวนผู้บริจาคตั้งแต่ 1-3 พฤษภาคมที่ผ่านมากว่า 22,000 รายการโอน ไม่อยากให้ตัวเลขกลมๆ เพราะอย่างที่บอกไปนะคะ หลั่งไหลเข้ามาทุกนาที ทุกนาทีมีคนบริจาคเข้ามาใหม่ตลอดเวลา รวมๆแล้วตอนนี้ก็น่าจะ 24,000 25,000 รายได้แล้วนะคะ สิ่งที่ช่ออยากจะ เล่าให้ทุกคนฟังอยากจะมาแถลงให้ทุกคนรับรู้พร้อมกันก็คือไม่ใช่จำนวน 20,000 กว่ารายที่บริจาคเข้ามาอย่างเดียวที่เยอะมาก แต่ความสำคัญก็คือ จำนวน 90% ขึ้นไปของยอดบริจาคเหล่านี้เป็นจำนวนเงินตั้งแต่ 10 ถึง 500 บาท การระดมทุนของเราครั้งนี้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของยอดบริจาคคือตั้งแต่ 10 บาทไปจนถึง 500 บาท หลักพันหลักหมื่น มีไม่ถึง 5% นั่นหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่า นี่คือการบริจาคของประชาชนคนธรรมดาทั่วๆไป ที่ไม่ได้มีทุนทรัพย์มากมาย เป็นคนธรรมดา เดินถนนซื้อข้าวแกงตามตลาด อาจจะเป็นคนขายข้าวของที่เขาก็ขายไม่ได้เหมือนกันในตอนนี้ แต่ยังมีน้ำจิตน้ำใจ มีความปรารถนาดีที่จะส่งต่อเงินจำนวนเท่าที่เขาพอจะเสียสละให้ได้ 5 บาท 10 บาท 20 บาท 50 บาท 100 บาท ไปให้กับคนที่กำลังเดือดร้อน เหมือนกับเขา หรืออาจจะเดือดร้อนมากกว่าเขานะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนกว่า 20,000 รายการนะคะ เราเชื่อว่าหลั่งไหลมาเรื่อยๆ เผลอๆก็จะถึง 30,000 รายการที่โอนเข้ามาในบัญชีรับบริจาคระดมทุนของเราในครั้งนี้นะคะ นี่ก็คือน้ำใจของพี่น้องประชาชนคนไทย มีน้อยให้น้อย มีมากให้มาก แม้จะให้ได้แค่หลัก 10 หลัก 20 บาท ก็ยังอยากจะบริจาคเพื่อส่งต่อรวมเป็นก้อนใหญ่ 3,000 ให้กับคนที่เขาเดือดร้อนลำบากจริงๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบ ความร่วมแรงร่วมใจของกลุ่มศิลปินนะคะ กลุ่มแรกก็คือจากเพจ Many Cuts Art Space นะคะ ซึ่งเป็นเพจพันธมิตรมาช่วยเราขายงานศิลปะเพื่อระดมทุนเข้ากับโครงการ MAYDAYMAYDAY เราช่วยกัน มาอยู่กับเราตลอดทั้ง 2 วันนะคะ เพื่อ จัดการโชว์งานศิลปะ แล้วก็ให้คนเข้ามาเลือกซื้อกันได้ตามความพอใจ และรายได้จากการขายตั้งแต่ 50-100% เป็นการระดมทุนเข้า MAYDAYMAYDAY เราช่วยกันนะคะ ทาง Many Cuts Art Space ได้โอนเงินทั้งหมดที่ได้จากการขายภาพศิลปะในวันที่ 1-2 พฤษภาคม มาให้กับเราเป็นจำนวนถึง 3,745 บาท ต้องขอบคุณจริงๆนะคะไม่ใช่แค่จำนวนเงินที่มีความหมายยิ่งใหญ่แต่ว่านี่คือสัญลักษณ์ของ ใครมีแรงช่วยแรงมีศักยภาพตรงไหนช่วยกันมีเล็กมีน้อยอย่างไรก็ช่วยเหลือกันแม้ว่าพวกเขากลุ่มศิลปินนักวาดภาพเหล่านี้จริงๆก็เป็นกลุ่มคนที่เดือดร้อนได้รับผลกระทบอย่างหนักไม่แพ้กันนอกจาก Many Cut Art Space แล้วก็ศิลปินอีกหลายๆคนนะคะที่มา ขายแล้วก็ นำของทั้ง1-2 พฤษภาคมนะคะศิลปินตั้งแต่คนที่เป็นกลุ่มสมัครเล่นกลุ่มมืออาชีพเล่นตามผับตามบาร์แล้วก็ศิลปินระดับงานอย่าง อินปุระพี่ฮาร์ทสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุลแล้วก็พี่ดิดสมายบัฟฟาโลนะคะก็มาเล่นให้กับเราส่งมอบเสียงเพลงแล้วก็รอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยในห้วงแห่งความทุกข์ยากแล้วก็ทุกคนเครียดหลายๆคนชื่นชมบอกว่าเพลงเพราะมาก ก็จะเป็นศิลปินระดับตำนานที่เรารู้จักกันแล้วหรือว่าศิลปินหน้าใหม่ซึ่งหลายๆคนเคยฟังครั้งแรกในไลฟ์คอนเสิร์ตเมื่อ2วันที่ผ่านมานะคะซึ่งศิลปินเหล่านี้เขาก็ฝากช่อบอกมาด้วยนะคะว่าเขาก็ดีใจจริงๆที่ได้เยียวยาจิตใจได้คลายความทุกข์ยากให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย เพียงแค่เวลากี่ชั่วโมง2วันได้ฟังเพลงแล้วก็มีความสุขขึ้นมาเล็กๆน้อยๆในช่วงเวลาที่วิกฤตโควิดกำลังบั่นทอนจิตใจของทุกคนพวกเขาเองก็รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆที่ได้เล่นต่อหน้าคนนับแสนนับล้านคน เมื่อวันที่ 1-2 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะก็ทั้งผู้แทนศิลปินแล้วก็ผู้แทนฐานะคณะก้าวหน้าขอบคุณศิลปินเหล่านี้ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ MAYDAYMAYDAY เราช่วยกันและในส่วนของคณะก้าวหน้าเองเราก็ยินดีอย่างยิ่งนะคะที่ได้อุดหนุนศิลปินที่เป็นผู้ที่เดือดร้อนไม่มีงานจากการที่ผับบาร์ร้านอาหารต่างๆปิดไม่มีการเล่นดนตรีสดพวกเขาเดือดร้อนเราก็แม้ว่าจะได้แค่เล็กๆน้อยๆได้ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะได้จ้างเขามาเล่นในคอนเสิร์ตครั้งนี้แต่ว่าก็ถือว่าช่วยกันเท่าที่จะทำได้นะคะทำให้ เกิดรอยยิ้มแล้วก็ความสุขจากเสียงดนตรีขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณทั้งศิลปินกลุ่มวาดภาพกลุ่มนักเล่นดนตรีแล้วก็ขอบคุณผู้ฟังทุกคนด้วยที่ชมกัน10กว่าล้านคนเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ มาที่เรื่องของ การโอนเงินนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าตกลงจะโอนแบบไหนอย่างไรนะคะยืนยันชัดเจนตรงนี้นะคะว่าการโอนเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์เริ่มโอนแล้วอย่างที่บอกไปว่าเมื่อคืนแอปพลิเคชันมันขัดข้องเราไม่สามารถโอนได้จริงๆนะคะแต่ว่าก็มีทีมงานของเรานั่งเฝ้าแอปพลิเคชัน SCB เลยว่าใช้ได้เมื่อไหร่แล้วก็พบว่าใช้ได้ตั้งแต่ ประมาณเกือบๆ 9 โมงของเช้านี้นะคะก็ขออนุญาตที่จะเอาหลักฐาน มาให้ดูกันนะคะนี่จริงๆแล้วมีเยอะมากนะคะชอบไปปริ้น transaction การโอนเงินทั้งหมดนะคะของตั้งแต่วันที่ 1 ถึงมาถึงวันนี้วันที่ 3 นะคะมาเพื่อที่จะให้ทุกคนดูก็ยืนยันนะคะว่าโอนแล้วจริงๆนะคะอันนี้ขออนุญาตพับนะคะจะเห็นว่ามันพับอยู่เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นชื่อคนชื่อบุคคลนะคะขออนุญาตที่จะไม่เปิดเผยสิ่งที่เราอยากจะเปิดเผยก็คือเราอยากจะให้เห็นที่ไฮไลท์นี้นะคะว่า โอนแล้วจริงๆโอนแล้วจริงๆนะคะยอดแรกที่โอนก็คือช่วงเวลา 8:48 8:48 นาทีนะคะ 8:48 นาทีได้โอนไปแล้วเป็นยอดแรกของวันนี้แล้วก็พยายามโอนอย่างต่อเนื่อง นะคะก็จะเห็นว่าที่ไฮไลท์ไว้นะคะว่าได้โอนแล้วจริงๆนะคะให้กับ กลุ่มคนต่างๆนี่นะคะเอามาให้ดูบางส่วนจริงๆแล้วมากกว่านี้นะคะตอนนี้คนโอนก็โอนกันไม่หยุดเลย นะคะอันนี้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นที่เอามาให้ดูว่ามีการโอนเงิน 3,000 บาทไปให้กับแต่ละท่านแล้วจริงๆขออนุญาตที่จะไม่เปิดเผยชื่อนะคะเพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็อันนี้ถ้าจะให้ดูเมื่อกี้ที่ชอบพูดถึงไปนะคะนอกจากยอดโอนที่เราไฮไลท์สีชมพูไปแล้วเห็นไหมคะว่ายอดที่โอนเข้ามาสู่บัญชีของเราเนี่ย คือ100 100 500 215 บาท 3,000 บาท 247.5 บาท แบบนี้นะคะเป็นยอดโอนที่เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆจริงๆนะคะเป็นคนที่ไม่ได้มีรายได้สูงอะไรไม่ได้มีกำลังทรัพย์อะไรแต่ว่าอยากจะช่วยเหลือกันนี่ก็คือความสวยงามของกิจกรรมที่เราจัดขึ้นร่วมแรงร่วมใจกันในกลุ่มประชาชนคนไทยนะคะ เรื่องของการโอนเงิน มีคนถามมาด้วยว่าเอ๊ะแล้วตามสิทธิ์ตามกฎกติกาให้บอกแต่ ชื่อแล้วก็ให้บอกว่า 3,000 บาทนี้จะเอาไปใช้ทำอะไรแล้วจะโอนอย่างไรคำตอบก็คือ เราจะใช้ Account หรือว่าบัญชีรายชื่อของเพจคณะก้าวหน้า Progressive Movement ซึ่งเป็นเพจทางการหนึ่งเดียวของคณะก้าวหน้านะคะ ในการทักเข้าไปเพื่อขอเลขบัญชีในกล่องข้อความส่วนตัวของท่านที่ได้รับสิทธิ์ ย้ำว่าของท่านที่ได้รับสิทธิ์นะคะท่านที่ไม่ได้รับสิทธิ์ไม่ได้อยู่ในจำนวน 2,400 กว่าคนที่เราสามารถแจกได้เราก็ขออนุญาตจริงๆที่จะไม่ได้ติดต่อกลับไปนะคะไม่ได้เพิกเฉยละเลยแต่ว่าท่านขอกันมาเป็นหลักล้านนะคะคงไม่สามารถทักตอบข้อความ ทุกคนไปได้จริงๆข้อควรระวังก็คือถ้ามีใครทักข้อความเข้าไปหาคุณที่มาขอรับสิทธิ์เอาไว้แล้วมีการถามเลขบัตรประชาชนหรือข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆหรือใช้ Account หรือบัญชีรายชื่ออื่นๆที่ไม่ใช่เพจ Facebook ของคณะก้าวหน้า Progressive Movement ขอให้ระวังนะคะว่าอาจเป็นผู้ไม่ประสงค์ดี กลัวว่าจะมีผู้ที่ฉวยโอกาสใช้จังหวะนี้ในการไปหลอกถามข้อมูลส่วนบุคคลหรือหลอกให้มีการโอนเงิน ถ้ามีการทักเข้าไปบอกว่าเป็นคณะก้าวหน้าบอกว่าเป็นคนของเราแล้วขอเลขบัตรประชาชนขอข้อมูลส่วนตัวอื่นๆของท่านที่ไม่ใช่เลขบัญชี และไม่ได้ใช้ ชื่อเพจคณะก้าวหน้าทักท่านไปในการขอ ระวังตัวอาจจะโดนหลอกได้นะคะเรื่องนี้มีความสำคัญเราไม่อยากให้เกิดการซ้ำเติมกันในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังยากลำบากอยู่แบบนี้นะคะ จบเรื่องของบัญชีนะคะอีกเรื่องนึงเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากเรามองด้วยความกังวลตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะอย่างที่ชอบบอกไปเมื่อสักครู่ว่า ตอนที่เราบอกให้มาขอรับสิทธิ์ไม่มีกติกาไหนเลยที่บอกว่าให้โพสต์เลขบัญชีมา เพราะเราทราบว่านี่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลไม่สามารถมาใส่ไว้ในช่องคอมเมนต์ที่ทุกคนในโลกนี้สามารถเห็นได้ แต่ว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่มาขอรับสิทธิ์ก็โพสต์เลขบัญชีลงไป ในโพสต์ขอรับสิทธิ์รวมถึงโพสต์อื่นๆอีกมากมายเต็มไปหมดเลย เรากังวลจริงๆค่ะเพราะว่านี่เป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นล่วงละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวของคุณได้นะคะเลขบัญชีเป็น เรียกว่าสมบัติส่วนตัวเป็นความเป็นส่วนตัวที่สำคัญมากของคุณ แต่ถามว่าเรากังวลและเราสามารถที่จะทำอะไรกับคอมเมนต์ที่มีการเปิดเผยเลขบัญชีส่วนตัวของตัวเองได้ไหมเราก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าถ้าเราลบหรือว่าซ่อนคอมเมนต์ที่มีเลขบัญชีก็จะเกรงว่าเกิดข้อครหาอีกว่ามีการตุกติกไม่โปร่งใสหรือไม่มีการตัดสิทธิ์คนบางคนโดยไม่เป็นธรรมหรือไม่ก็จึงไม่สามารถที่จะลบได้จำเป็นที่จะต้องปล่อยข้อมูลเหล่านี้เอาไว้ด้วยความไม่สบายใจอย่างยิ่งนะคะอันนี้ย้ำเลยและด้วยเหตุนี้เอง เราจะขออนุญาต ที่จะลบ โพสต์ทั้งหมดที่มีผู้ไป คอมเมนต์และเปิดเผยเลขบัญชีของตัวเองเอาไว้หลังจากจบการแถลงครั้งนี้เราจะลบทันทีนะคะขออนุญาตจริงๆไม่ใช่ต้องการปกปิดปิดบังไม่โปร่งใสใดๆทั้งสิ้นตัวเลขต่างๆจะเปิดเผยอย่างโปร่งใสแน่นอนเกี่ยวกับการบริจาคทั้งขาที่รับมาและขาที่โอนออกไป 3,000 บาทให้กับคนที่ได้รับสิทธิ์แต่ บรรดาคอมเมนต์ที่มีเลขบัญชีอยู่นี้เราปล่อยข้ามคืนมาก็ถือว่าปล่อยด้วยความกังวลมากๆแล้วหลังจากที่มีการชี้แจงในไลฟ์นี้แล้วขออนุญาต ที่จะลบโพสต์ที่มีข้อมูลเลขบัญชีเหล่านี้ ไปเพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของทุกๆคนขออนุญาตจริงๆแล้วก็รบกวนช่วยกันทำความเข้าใจกับเพื่อนๆที่ฟังอยู่ด้วยกันด้วยนะคะใครที่อาจจะไม่พอใจที่มีคอมเมนต์มีโพสต์โดนลบไป ก็ขอให้รู้ไว้ว่าเราลบด้วยความเป็นห่วงสิทธิความเป็นส่วนตัวของคุณจริงๆเลขบัญชีของคุณไม่ควรจะถูกเปิดเผยอยู่ในพื้นที่สาธารณะที่ใครๆก็สามารถมาเก็บข้อมูลไปได้นะคะ ก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องขอชี้แจงเอาไว้ ส่วนFacebook Live ของเราเนี่ยยังไงก็จำเป็นที่ต้องลบอยู่แล้วภายใน 7 วันที่เป็นคอนเสิร์ต 2 วัน 1-2 พฤษภาคมนะคะ เพราะว่า เป็นการเจรจาเรื่องลิขสิทธิ์กับแกรมมี่เอาไว้ว่าเราจะให้Facebook Live นั้นคงอยู่ได้ 7 วันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการตัดไฮไลท์ตัดอะไรต่างๆ มาให้ชมที่ไม่เกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์ของแกรมมี่อย่างแน่นอนนะคะ เรื่องต่อไปค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจกันจริงๆ เราพูดไปตั้งแต่ต้นยอดเงินเราได้มา 7 ล้านกว่าบาท แล้วก็ยังคงหลั่งไหลเข้ามาอีกนะคะ แต่มันก็ยังคงเพียงพอสำหรับคนเพียงแค่ 2,427 คนเท่านั้นเอง คนที่ขอเข้ามาผู้ขอรับสิทธิ์เข้ามาเป็น 2-3 ล้านคอมเมนต์ เชื่อว่าถ้านับเป็นคนก็เป็นหลักล้านคน เป็นไปได้สูงที่เป็นหลักล้านคน นั่นสะท้อนว่าความเดือดร้อนทุกข์ยากคนที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาจากรัฐหรือเยียวยาแล้วแต่ก็ยังไม่เพียงพอไม่สามารถทำให้เขาพ้นจากความทุกข์ยากลำบากได้ มีอยู่มากเหลือเกิน เราเสียใจจริงๆที่เราเป็นเพียงแค่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไม่ใช่องค์กรแสวงหากำไร ไม่ใช่หน่วยงานรัฐที่มีอำนาจบริหารภาษี หรือว่าบริหารงบประมาณแผ่นดินภาษีจากประชาชน เราทำเท่าที่ทำได้ เงินที่นำมาส่งต่อให้กับประชาชนคนละ 3,000 บาท ไม่ใช่เงินของเรา แต่เป็นเงินคนละเล็กละน้อยจากพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันบริจาค และเราส่งต่อไปให้เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เงินได้มาเท่าไหร่ เราส่งต่อไปเท่านั้น คนที่ไม่ได้คณะก้าวหน้าขอยืนยันว่าเราจะเดินหน้าทำงานต่อไป เพื่อจะทำโครงการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการโควิดในครั้งนี้ เพื่อให้ได้ครอบคลุมคนที่กว้างขวางแล้วก็ทั่วถึงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่ายอดที่เราตัดสำหรับที่จะให้ 3,000 บาท เราตัดที่บ่าย 2 ของวันนี้ แต่เงินยังโอนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น เงินจำนวนที่ยังโอนเข้ามาอยู่จะถูกเก็บไว้อย่างดีเพื่อนำไปเป็นโครงการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนทุกข์ยากลำบากจากวิกฤตโควิดต่อไปในอนาคตเป็นโครงการที่2 ส่วนจะเป็นโครงการแบบไหนอย่างไรนะคะ รอติดตามในอนาคตอันใกล้นี้เราจะประกาศให้ทุกท่านทราบอย่างแน่นอนนะคะ เงินของท่านที่บริจาคเข้ามาจะถูกใช้ทุกบาททุกสตางค์อย่างซื่อสัตย์ถูกใช้เพื่อไปคลี่คลายผ่อนคลายความทุกข์ยากลำบากของประชาชนที่เดือดร้อนจากโควิดแน่นอน ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่ารายละเอียดของโครงการจะเป็นสิ่งที่เราต้อง กลับไปใช้เวลาคิดแล้วก็เดี๋ยวจะมาประกาศให้ทราบกันต่อไป สุดท้ายแล้วค่ะ เราคณะก้าวหน้าขอขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนจริงๆนะคะว่าในห้วงเวลาที่มีความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนนี้ ประชาชนคนไทยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเราไม่ทิ้งกัน เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ด้วยน้ำมือของพี่น้องประชาชน เงินทีละ10ทีละ20 50 100 บาท ถูกส่งต่อรวมเป็นก้อนแล้วส่งมอบให้กับประชาชนเพื่อนร่วมชาติของเราที่ได้รับความเดือดร้อน กิจกรรม MAYDAYMAYDAY เราช่วยกันเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆที่เอาเสียงเพลงเพราะๆจากศิลปินไปเยียวยาจิตใจของคุณที่เอาเงินจำนวนเท่าที่เรารวบรวมได้ส่งต่อไปเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจของพวกคุณ นี่คือสิ่งสวยงามที่เราประชาชนทำให้แก่กันและกัน แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเห็นมากที่สุด สิ่งที่เราอยากจะเห็นมากที่สุดก็คือรัฐบาลที่โอบอุ้มดูแลพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงครอบคลุม เท่าเทียมและเป็นธรรม ไม่ลดทอนศักดิ์ศรีคุณค่าความเป็นมนุษย์ของใคร เพื่อให้เขารู้สึกว่าไปรับเงินสงเคราะห์จากรัฐ สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือ รัฐที่ทำงานปกป้องผลประโยชน์ สวัสดิภาพของประชาชนทำงานโดยตั้งอยู่บนผลประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ กิจกรรม MAYDAYMAYDAY เราช่วยกันเป็นเรื่องของภาคประชาชน แต่เราประชาชนมาเรียกร้องกันค่ะว่า สิ่งที่ประเทศไทยของเราต้องการก็คือ ไม่ใช่ประชาชนเท่านั้นที่ดูแลกันเอง แต่รัฐซึ่งใช้เงินภาษีของเราบริหารเงินภาษีของเราต้องดูแลพวกเรา วันนี้คณะก้าวหน้าขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ แล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าอัปเดตอะไร จะแจ้งให้ทราบโดยละเอียดโปร่งใสที่สุด เรายืนยันในความตั้งใจอันดีของเราที่จะเป็นเพียงแค่สื่อกลาง เอาเงินจากประชาชน ส่งต่อให้กับประชาชน เท่านั้นยืนยันในความโปร่งใสนี้และขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันทำให้ MAYDAYMAYDAY เราช่วยกันประสบความสำเร็จมากขนาดนี้ขอบคุณค่ะ